วันไม่รู้ว่าเป็นวันดีฤกษ์งามยามดีอะไรหรือเปล่า เขาคนนี้เหมือนจะเปิดตัวคนรัก คุณผู้ชม พี่กวาง เอบีนอร์มอล หลายคนก็บอกเอ๊ะ ทะเลมันหวานเจี๊ยบอะไรขนาดเนี้ยชัดเจนไหมแล้วก็
โอ้ ไม่ต้องตีความรูปนี้
ไม่ต้องตีความพร้อมกับแคปชั่นนะคะแฮชแท็กแหมเล่นตัวเองก่อน เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเหนื่อย คือแบบอ่ะถ้าสมมติเราลงอย่างเงี้ย เพื่อนก็จะมาแซวทีนี้เราเล่นตัวเองไปเลยจะได้จบนั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งผู้หญิงในภาพเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ คุณเพลงภตพรหรือว่าคุณเพลงกวินตาค่ะ อดีตนักแสดงสังกัดช่องเจ็ดแล้วก็เป็นลูกสาวคนสวยของนักแสดงอาวุโสผู้ล่วงลับอย่างคุณอ้อยกาญจนานั่นเองแต่ทีนี้มีคำถามมาต่ออีกหลังจากที่คุณกวางเขาได้ลงรูป
ครับ
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเคยแต่งงานไงแล้วคนก็ถามว่าอ้าวแล้วคุณเพลงเนี่ยเขาเลิกกับแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหากันมากว่าสิบหกปีอะ
โอ้โฮ
เลิกกันแล้วหรอ เพราะเขาว่าแต่งงานกันไปเมื่อห้าปีก่อน
ครับ อืม
เราก็เลยไปหาคำตอบมาให้ทุกคนนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ได้ทราบก็บอกผ่านรายการ Popnewsdaily เลยว่าคุณเพลงเนี่ยเขาหย่าขาดกับสามีไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
อืม ก็คือความสัมพันธ์ของคุณเพลงกับอดีตสามีจบไปแล้วนะ
ครับ
ใช่ ตอน
ปีที่แล้วนี่ช่วงต้นปีกลางปี
ไม่
สิ้นปี อันนี้เรารู้ไหม
อันนั้นเราไม่มั่นใจแต่ส่วนของคุณกวางเองที่เขา
ไม่ ไม่มั่นใจนะโอเค ครับ
มีข่าวเลิกกับคุณน้ำหวานตอนนั้นอะช่วงประมาณเดือนสิบ แต่เขาอาจจะจบความสัมพันธ์มาก่อนหน้านั้นนะ
อ่า
ก่อนที่มันจะเป็นข่าวถูกต้อง
กว่าจะเป็นข่าว
ด้านความสัมพันธ์เนี่ยเห็นไหมลิ้นพันเลย
อืม
ด้านความสัมพันธ์ของคุณกวางกับคุณเพลงเนี่ยเรายังไม่ได้ confirm จากทั้งคู่นะคะ แต่ด้วยภาพความสนิทสนมเอ็มว่าเปอร์เซ็นต์การเปิดตัวที่เป็นคู่รักกันเนี่ยสูงมากไม่น่าจะเป็นแค่แบบการ
โปรโมทเพลง
โปรโมทเพลงหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้ไปส่องคอมเมนต์ก็คือแฟนคลับหนึ่งแหละมาแสดงความยินดีสองเพื่อนในวงการก็แซวกันเพียบเลย ยังไงก็คือยินดีกับความรักครั้งใหม่ที่สดใสค่ะ
ถ้าสมมุติ
อืม
โปรโมทเพลงใหม่จริงๆ แล้วคุณเพลงมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ล่ะ
โอ้ชาวเน็ตเนิบอยู่เหมือนกันนะ อ้าวพี่สาวฉันไปเม้นอีกแล้วเหรอ
<laughs> ดูดิ เนี่ยคุณแท็กภรัณยูค่ะนะเอ่อ
เออ
มีคุณมะนาวเนาะแล้วก็
แต่เชื่ออะไรไม่ได้นะพี่เบนซ์น่ะ
เหรอ เหมือนรู้แต่จริงๆไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่ <laughs> ไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ อย่าเอาเอ่อถ้าเกิดเม้นเบนซ์เม้นเนี่ยเชื่อไม่ได้
อ๋อ ก็คืออาจจะแบบรับฟังสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาพูดมาร้อยอย่างเงี้ย